ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะตรวจความดันแต่ละทีก็ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ สามารถซื้อใช้เองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ นี่คือเครื่องวัดความดันโลหิต และสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยนะคะ คู่มือ คู่มือภาษาอังกฤษ และนี่คือใบการรับประกันสินค้าค่ะ มาดูภายในกระเป๋ากันเลยนะคะ ลูกค้าจะได้กระเป๋าไปแบบนี้เลย ตัวเครื่องค่ะ ผ้ารัดแขน และนี่นะคะก็คือถาดค่ะ AA จำนวน 4 ก้อนที่เราจะแถมไปให้ลูกค้า ลูกค้าสามารถใส่ถาดและเปิดพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันเลยนะคะ นำสายของผ้าพันแขนนะคะ เสียบเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ เครื่องวัดความดันตัวนี้นะคะ สามารถรู้คลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่านแอปพลิเคชัน OMRON Connect ได้เลยค่ะ เพียงแค่เปิด OMRON Connect และนำโทรศัพท์มาวางบนแท่นแบบนี้เลยค่ะ การใช้งานของตัวนี้นะคะ ให้ผู้ใช้นะคะนำแขนสอดเข้าไปในผ้าแบบนี้เลยค่ะ สังเกตนะคะว่าให้หันตัวสายนะคะ ดันลงแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ รัดผ้าให้แน่นนะคะ ในระหว่างที่กำลังประมวลผลนะคะ งดการพูดคุยหรือการขยับตัวนะคะ ไม่งั้นผลอาจจะคลาดเคลื่อนได้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยกแขนขึ้นมาในระดับองศาเดียวกับหัวไหล่นะคะ และกดปุ่ม start ค่ะ เครื่องวัดความดันโลหิตตัวนี้เรามีรับประกันสินค้าให้ 6 ปี มีปัญหาสามารถส่งเคลมได้เลย หากใครสนใจแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชัน OMRON Connect ไว้นะคะ แล้วอย่าลืมกดสั่งซื้อนะคะ